โคลอี้ผมอยากมีคุณอยู่เคียงข้าง คุณจะรับแหวนนี้ไว้ได้ไหม วิงดูสิ ฉันสวยมากเลย ปะโถมีรอยนิดนึง เช็ดหน่อยดีกว่า โอ้ยทำอะไรของเธอ ฉันสวยปริ้งอยู่แล้ว โอ้เธอมาแล้ว หวัดดี มาสายหน่อยนะ โคลอี้ผมมีอะไรจะให้ครับ นี่เธอ ฉันจะต้องสวยวิ้งวับบนนิ้วของเธอแน่นอน โอ้แม่เจ้า ว้าว ผมขอสวมนิ้วให้นะครับ โอ้ นี่มันฝันที่เป็นจริง สวยจังเลยค่ะ ฉันบอกแล้วว่าต้องสวย ว้าว สวยวิ้งวับจริงๆ กี่โมงแล้วเนี่ย ไม่นะ จริงเหรอเนี่ย นอนเพลินอีกแล้วเรา สายแย่แล้วเรา ต้องไม่ลืมหนังสือ เร็วเข้า ลงไปเลย สุดท้ายเธอล้อฉันเล่นเหรอเนี่ยแน่นไปหมดแล้ว โอ้ยเกือบลืมไปเลย มานี่ ลงไป ไม่มีทาง ฝันไปเหอะ ฉันแน่นเอียดแล้ว หูได้แล้ว อุ้ยหนักมากเลย หรือจะลองแบกแบบนี้ แกต้องมากับฉันนะ เร็วสิ ฉันสายแล้ว บอกแล้วเธอไม่ยอมฟัง โอ้ยวันนี้เซ็งที่สุด หรือจะยอมแพ้ดีกว่าเรา ไม่ต้องไปเรียนละ ดูทีวีดีกว่า เดี๋ยวนะ เธอจะได้รถแล้วเหรอ เธอต้องสลบแน่ๆถ้าได้เห็น หมดเวลาพักแล้วเหรอ แต่ฉันกินไม่ทันนะ บายนะ กล้วย
โอ้ย
ไปกันเถอะ
โหเจ็บจริงนะเนี่ยต้องมีรอยทิ้งไว้แน่เลย เดี๋ยวระวังฉันด้วยคุณผู้หญิงมองลงมาหน่อย ไม่
โอ้พื้นนี่กลายเป็นลานสเก็ตแล้วเหรอ
เกือบไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ มันยังเล่นอยู่ ขอร้องใครก็ได้หยุดฉันที ฉันหยุดไม่ได้ อย่างน้อยก็หยุดลื่นแล้วนะ อี
นี่แหละที่ที่ฉันควรต้องอยู่
วิดีโอนี้จะหาไปไหน ฮ่าโอเค ได้เวลานอนแล้ว เกือบลืมไปเลย แต่มันยังไม่เสียรสชาติเลยนะ งั้นเก็บไว้ทีหลังแล้วกัน วิวสวยจังจากมุมนี้ ดูผมพวกนี้สิ ฝันดีนะชาวโลก อ๋อ อยู่นี่เอง สบายจัง ฉันก็เพลียเหมือนกัน ผมนี่นุ่มจังเลย เช้าแล้วเหรอเนี่ย หลับสบายไม่รู้เรื่องเลย เอ๋นี่มันอะไรนะ โธ่ไม่น่าเลยฉัน เลอะเทอะเชียวแต่มันสบายจังเลยอะ แย่แล้วล่ะสิ เย่เราจะไปไหนกันเนี่ย หรือว่าตัดทิ้งเลยดี มีดเหรอโซอี้อย่านะ ฉันทำไม่ได้ หรือฉันต้องใจเย็นตั้งสติหน่อยอะไรเย็นๆสามารถทำสิ่งอัศจรรย์ได้ ฉันจะหนาวตายอยู่แล้ว สุดยอด แขนฉันชาไปหมดแล้วฉันกำลังร่วงเหรอ ได้ผลไหม Yes เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ชอบการช้อปปิ้งที่สุดเลย เดี๋ยว โอ้ไม่ โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนอะบางทีอาจจะอยู่ในถุงพวกนี้ ไม่ ทำหายแน่เลย เดี๋ยว ฉันว่าอยู่นี่แน่ๆเลย โอ้ย อยู่ไหนกันเนี่ย โทรศัพท์ อยู่ที่ไหนกันน่ะ เดี๋ยวนะ ตอนฉันอยู่ในรถมันก็ยังอยู่นี่นา ไปช็อปกับเธอนี่สนุกจังเลย จูลี่ โอ้ บาย คิดว่านะ ฉันลืมเขาไว้ในรถ เฮ้ย หวี ฉันหวีผมให้ดูดีได้นะ ว้าว ผมนี่เจ๋งจังแฮะ ใช่ ได้เวลาฟังเพลงแล้ว โอ้ ไคลี่ส่งข้อความมา โอ้ไม่ สั่นไปหมด ว้าว เธอส่งข้อความมาเพียบเลยอะ โอ้ไม่ โอ้ไม่ ไคลี่เริ่มเป็นห่วงแล้ว ฉันไม่อยากอยู่ในรถอีกต่อไปแล้ว อยากให้มีคนมาช่วยพาฉันออกไปอะ โทรศัพท์ โทรศัพท์ โอ้ค่อยยังชั่ว ฉันขอโทษ เดี๋ยวฉันจะพาเธอออกมานะ โอ้ดีใจจังที่เจอเธอ โทรศัพท์ โทรศัพท์ ไม่เป็นไรนะ สายชาร์จ ตอนนี้ต้องหาแหล่งพลังงาน โอ้แอปเปิลน่าจะใช้ได้นะ เร็วเข้าโทรศัพท์ฟื้นสิ โอ้ไง จูลี่ ฉันขอโทษนะ โทรศัพท์ เธอนอนชาร์จไปนะ มันต้องอร่อยแน่ๆ อร่อยจังเลย แล้วก็ช็อกโกแลตสักหน่อย ชอบช็อกโกแลตมากๆ อร่อย ขนมเนี่ยดีที่สุดเลย ต่อไปก็อมยิ้มทั้งโหล ดูแอปเปิลแสนอร่อยพวกนี้สิ กลิ่นหอมมากเลย โอ้ ได้ไอเดียดีๆแล้ว อร่อย น้ำตาล ชอบจังเลย นี่ไงล่ะ เบอร์โทรของจูลี่ จูลี่ มีสายเข้า อะไรนะ ใครกันน่ะ คุณยาย รีบซ่อนขนมดีกว่า โอเค พร้อมแล้ว กดรับเลย ไงคะคุณยาย สบายดีไหมคะ จูลี่ ดูสิ ยายมีแอปเปิลให้หลานล่ะ โอ้ ไม่ล่ะ ขอบคุณนะคะคุณยาย โอ้ยายเข้าใจ ยายมีผลไม้ที่อร่อยกว่านั้นอีก ส้มไงล่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูยังไม่หิวอ่ะ โทรศัพท์ช่วยฉันด้วย จูลี่ จูลี่ ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โทรศัพท์รุ่นใหม่พวกนี้นี่ เออฉันต้องคุยกับเธอทีหลังสินะ โอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะ ขอบใจนะโทรศัพท์ เออ ใครอยู่ที่ประตูน่ะ เดี๋ยวไปเปิดก่อน ฮะ จูลี่ ยายเอาสลัดมาให้ โอ้คุณยาย ขอบคุณค่ะ เย่หนูจะได้สุขภาพดี อะโวคาโดจิ๋วนี่แจ๋วไปเลย ไม่ ฉันไม่อยากได้ซูกินี่สักหน่อย ฮะ ตื่นได้แล้ว ได้เวลาตื่นแล้ว โอ้ย เงียบๆนะ โอเค หลับให้สบายนะ มาราคาสต้องเจ๋งแน่ๆเลย เฮ้ยเธอ บอกว่าถึงเวลาตื่นแล้วไง หยุดนะ บ้าจริง ฉันจะนอน ฮีตื่นเดี๋ยวนี้ ถึงเวลาเริ่มวันใหม่แล้ว โอ้ยล้อกันเล่นหรือไง พร้อมจะลุกออกจากเตียงหรือยัง ไม่ชอบนาฬิกาปลุกเลย ฮะ แจ้งเตือนอะไรเนี่ย เธอควรเช็คพวกมันนะ เอ้ยแจ้งเตือนเยอะชะมัด เอาล่ะ เดี๋ยวจะดูไวๆแล้วกัน ฮิจักจี้จัง ฮะ วิดีโอนี้ตลกชะมัด ว้าว เธอเก่งเกมนี้จังเลยอะ ดีใจจังที่ได้ยินจากเธอ เฮ้ย เฮ้ย ดูเวลาสิ เวลานี้แล้วเหรอเนี่ย ไม่มีทางนะ เธอทิ้งฉันซะแล้ว ฉันกำลังจะสายแล้ว โอ้ไม่นะมือถือฉันแบตหมด โอ้ยแย่จังเลยแต่ก็ยังมีที่ชาร์จแล้วนะเติมพลังให้มือถือหน่อยดีกว่า วู้ โอ้ต้องหาอะไรกินแล้วล่ะ โอ้เยี่ยมสวัสดีฉันน่ากินใช่ไหมล่ะ ดูน่ากินจัง วู้ สนุกจังเลย อันที่จริงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น หยุดทำไมอ่ะ กินให้อร่อยกว่านี้ได้ไหมนะ เย่วิปครีมไงล่ะบีบมันลงไปบนสตรอเบอรี่เลยแล้วกัน ดูสิว่ามันสนุกแค่ไหน อร่อยจังรสชาติดีเยี่ยมเอาล่ะกินแล้วนะ เยี่ยมนี่มันดีดีมากเลยได้เวลากินวิปครีมเยอะๆกันแล้ว ว้าวเยี่ยมไปเลย ดูวิปครีมพวกนี้สิเป็นของว่างที่อร่อยที่สุดเลย